ก็พามาชมนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะ เข่งเบอร์หกนะคะ ให้ลูกค้าดูลำต้นทรงพุ่มเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ชุดนี้เรามาจัดโปรพิเศษนะคะ เป็นโปรแถมนะคะ วันนี้เป็นโปรแถมสิบบวกหนึ่งลูกค้าสั่งซื้อสิบต้นเราแถมให้หนึ่งต้นนะคะ เข่งเบอร์หกนะคะลำต้นโตๆนะคะ โตกว่าข้อมืออีกนะคะ ชุดนี้นะคะ เข่งละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ เข่งเบอร์หกชุดนี้นะคะลำต้นโตๆแบบนี้ที่เราคัดออกมา เพื่อที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ เข่งละห้าร้อยบาท โปรแถมสิบแถมหนึ่งนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อสิบเข่งเราแถมให้หนึ่งเข่งนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ให้ลูกค้าดูลักษณะลำต้นทรงพุ่มก่อนนะคะลำต้นโตนะคะไซส์สูงสองเมตร กิ่งเยอะสวยมากที่สำคัญไม้เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะอ่าลูกค้าดูลำต้นนะคะลำต้นเนี่ยโตกว่าข้อมือดาวอีกนะคะลำต้นก็จะโตมากดูนะคะ ดูโคนต้นแบบบึกมากดูนะคะลำแบบแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยดูนะคะ สวยมากชุดนี้เราคัดออกมาให้ลูกค้านะคะ ชุดนี้แล้วก็อ่าต้นไม้มันสวยนะคะ ดาวก็เลยจัดโปรลดให้ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลเข่งละห้าร้อยบาทนะคะสิบต้นแถมหนึ่งต้นสิบเข่งแถมหนึ่งเข่งนะคะ จัดส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องใส่ได้สิบสองเข่งอ่าลูกค้ารับกล่องละสิบเข่งนะคะอ่าสิบเข่งแล้วก็แถมให้หนึ่งเข่งสิบเอ็ดเข่งก็เต็มกล่องพอดีนะคะ ไม้สวยมากนะคะดูนะคะโคนต้นอวบบึกเลยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกไม้เลี้ยงแดดนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้นะคะ เราลดโปรพิเศษสิบแถมหนึ่งกันจนถึงต้นไม้หมดนะคะ ชุดนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่พันสองร้อย เข่งนะคะ ไซส์เข่งเบอร์หกมูซานคิงมาเลมีอยู่ทั้งหมด สี่พันสองร้อย เข่ง เราลดสิบเข่งแถมหนึ่งเข่ง เข่งละห้าร้อยบาท ก็ตกเข่งไม่ถึงห้าร้อยนะคะค่ะลูกค้าดูลำต้นนะคะอ่ามันก็มีเยอะนะคะมูซังคิงมาเลเข่งสามร้อยบาทก็มีเป็นเข่งเบอร์หกเหมือนกันนะคะ เข่งเบอร์หกสามร้อยบาท ชุดนู้นนะคะลำต้นเขาจะเล็กกว่าเนี่ยจะเป็นไซส์นี้นะคะไซส์นี้ไซส์นี้เราจะขายแค่สามร้อยบาทลูกค้าดูนะคะนี่โคนต้นมันจะเล็กกว่านะคะ ชุดนี้สามร้อยถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อ่าชุดนี้เบอร์หกเหมือนกัน แต่อายุเขาน้อยกว่าลำต้นจะเล็กกว่าสามร้อยบาท ชุดนี้นะคะ ห้าร้อย บาท สิบแถมหนึ่ง สวยมากนะคะทรงพุ่มลำต้นสวยบึกอย่างที่ให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้ก็ add ไลน์เข้ามาสั่งทางไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนต้นไม้หมดนะ ต้นไม้เนี่ยเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์สวยมากนะคะ หมดแล้วหมดเลย ลูกค้าดูโคนต้นนะคะ โคนแบบบึกมากทุกต้นนะคะ โคนโตกว่าข้อมืออีกนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจชุดโปรแถมของเราก็สั่งซื้อได้เลยก่อนต้นไม้หมดนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิงมาเลนะคะ เป็นทุเรียนที่เราสั่งต้นพันธุ์มาจากประเทศมาเลเลยนะคะ ต้นพันธุ์เอามาลงถุงเลี้ยงที่ประเทศไทยบ้านเรานะคะ อันนี้เราก็คัดต้นไม้เพื่อที่จะจัดส่งให้ลูกค้า ไม้สวยๆ ใบดกๆสมบูรณ์เลยนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายโตไวด้วย ทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิงมาเลเป็นทุเรียนที่ ทนที่สุดกว่าทุกสายพันธุ์นะคะ ตอนนี้ทุเรียนมี หนึ่งพัน กว่าสายพันธุ์แล้วนะคะ แต่ไม่มีสายพันธุ์ไหนที่สู้มูซังคิงมาเลได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อนะคะ add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะเนี่ยชุดนี้เข่งละห้าร้อยบาท สิบเข่งแถมหนึ่งเข่งนะคะ ชุดโปรแถมราคาพิเศษเนี่ยสิบแถมหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ add ไลน์ด่วนๆเลยนะคะ เราจะคัดเข่งที่สวยที่สุดออกไปให้ก่อน ดูลำต้นนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนู่นนะคะ ของเราเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลี้ยงแดดตั้งแต่ต้นพันธุ์ยังเล็กอยู่เลย มูซังคิงมาเลนะคะ ถ้าทุเรียนที่เขาอยู่กลางแจ้งกลางแดดได้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นทุเรียนที่เขาทนต่อสภาพอากาศ ทนต่อเชื้อโรค แล้วก็เลี้ยงง่ายดูแลง่ายทุเรียนชุดนั้นสายพันธุ์นั้นจะจะอ่าเพราะประมาณจะน้อยมากนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยอยู่กลางแดดจะไม่ค่อยมีโรคทางใบเลยนะคะ แต่ถ้าทุเรียนชุดไหนที่อยู่ในร่ม ทุเรียนชุดนั้นนะคะ เราจะดูแลยาก เพราะว่าใบอยู่ในร่มเนี่ยเขาจะมีโรคเยอะแยะมากมาย ส่วนมากเนี่ยถ้าอ่าไม้ที่นี่นะคะ ส่วนมากเราจะเลี้ยงแดดทั้งนั้น เลี้ยงแดดทั้งหมดนะคะ มันจะได้ทนนะคะ นอกจากไม้สายพันธุ์ที่มันออกแดดไม่ได้จริงๆนะคะ สายพันธุ์ที่ออกแดดไม่ได้จริงๆ ลูกค้าไปปลูกก็จะดูแลยากนิดนึง เราก็จะแจ้งตามความเป็นจริงว่าชุดนี้เลี้ยงแดดหรือไม่เลี้ยงแดดนะคะ แต่ถ้าชุดไหนที่เลี้ยงแดดแล้วลูกค้าเอาไปก็ปลูกได้เลย ไม่ต้องกางสแลนแล้วไม้เลี้ยงแดด พอเราเอาไปปลูกใบของเขาจะแผ่แล้วก็แตกยอดได้รวดเร็วมากนะคะ แต่มูซังคิงมาเลเนี่ยทุกสายพันธุ์เลยไม่มีสายพันธุ์ไหนสู้ได้นะคะ เขาจะทนต่อสภาพอากาศแล้วก็ทนต่อเชื้อโรค มูซังคิงมาเลแล้วก็หนามดำแล้วก็ยาวลิ้นจี่สามสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ทนที่สุดเลย ปลูกก็ดูแลง่ายกว่าทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ถ้าสนใจชุดโปรลดของเราสิบเข่งแถมหนึ่งเข่ง เข่งละห้าร้อยบาท ไซส์โตๆสองเมตรแบบนี้นะคะ ลำต้นโตๆแบบนี้ไม้เลี้ยงแดดแบบนี้ก็ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ การจะส่งนะคะอ่าจะส่งกล่องไปรษณีย์กล่องเคอรี่แล้วก็ตีรถไปส่งนะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นรถให้ลูกค้านะคะ ไปห้าจังหวัดนะคะ วันนี้เดี๋ยวตอนขึ้นเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะคะ